สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ เบิ่งบรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตเปิดการแสดงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อเฉลิมฉลอง
พี่น้องบ่ทันมาบ่มื้อนี้ คือจั่งบ่หนาหูหนาตาปานใด
วัดศรีอราง
บ่หนาตาปานใดพี่น้อง บรรยากาศหน้างานครับ ตอนนี้
ขอบคุณครับ
ประธานขึ้นเปิดงานแล้วครับ
ท่านนะครับ ท่านมงคลพัฒน์ สังไตรภพนะครับ ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ในโอกาสนี้นะครับ
มันบ่ เขาเจ้าเบิ่งบอลอยู่บ่ คือบ่
คำอวยพรนะครับ
เป็นรูปบ่หนาตาปานใดเนาะ
อาจจะได้
บ่ทันออกมาเนาะครับ
สนับสนุนนะครับในการจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับ ขออนุญาตเชิญท่านผู้นำชุมชนของเฮานะครับ
บ่แม่นเขาเจ้าเบิ่งบอลนี่ติ คือจะบ่เห็นคนปานใดบ่
ทุกท่านนะครับ
นัดชิงไว้เนาะ
บอลจบก็เจ้าก็แต่งมาแล้ว
โอเค
รับมอบจากท่าน
เดี๋ยวก็มาดอกเนาะ
มงคลพัฒน์
มันบ่อายจักเทื่อนะ สาวน้อยเขาบ่เคยอายคนจักเทื่อนะ มายามใดก็ได้ บ่น่าพลาด
มาละนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่าน
พี่น้องครับ
ประธานใน
บรรยากาศครับผม
ครับ
บรรยากาศหน้างานครับ ฟังนี่พี่น้องมาทางนี้บ่ได้อะ
วันนี้นะครับในการจัดงานนะครับ เรามีผู้นำนะครับอีกหนึ่งท่าน
พี่น้องย่างมาฟังพี่ ผู้ข้าเพิ่นพากันไปนั่งอยู่หลังเวทีบ่เห็นคนปานนั้น เลยย่างออกมาเบิ่ง
เชิญท่านดร.เอกอมร
มื้อนี้สิบ่ได้ไลฟ์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ผู้ถ่าเบิ่งไลฟ์สด มันนั่น คนบ่หลายก็มันหลงเหลงก็บ่เป็นตาไลฟ์เนาะ แล้วเขาเจ้าก็ทยอยมาไหมครับ บ่ได้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อน บ่หนาหูหนาตาปานใด แต่ก็สิมีดอกครับมื้อนี้ครับ
ท่านผู้มีเกียรติ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
บรรยากาศหน้างานครับ
อุ๋งอิ๋ง ที่วัดศรีอารามได้มีโอกาสต้อนรับนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ย่างเลาะเบิ่งแนวอยู่แนวกินหน้างานครับ โอ้ย ปลา
วัดศรีอาราม
ปลาหัวขาดมั้ย
ซึ่ง
นี่เฮ็ดดีแต่
ถือว่าเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนหนึ่ง
นี่เฮ็ดคือ
ที่ให้ความสำคัญด้านพระพุทธศาสนา
ปลาหัวขาดมั้ย
กราบเรียนพี่น้องว่า
กินกับข้าวฮ้อนๆ แซ่บนี่แหละพี่น้อง
วัดศรีอารามได้ตั้งตั้งแต่ปี 2539 นะครับ
พี่น้องมาทางพี้บัดใดอะ ทางพี้มีคนอยู่
ยกฐานะจากสำนักสงฆ์เป็นวัดศรีอารามรัตนาราม
ทางนี้มีคนอยู่ครับ
ด้วยรับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่สอน เขมังคโร หลวงปู่อดีตเจ้า
กำลังเปิดงานครับ
อดีตเจ้าคณะ
ที่ฮ้อนๆ เป็นตาแซ่บ
ตำบลตาโกน และเป็นผู้ริเริ่มตั้งอำเภอเมืองจันทน์ของเฮา เป็นผู้ริเริ่ม
ยอดครับ
นะครับ ในการแยกวัดออกจากวัดบ้านป่าซิวปี 239 ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ได้มาสมโภช ได้มาเฉลิมฉลอง
บรรยากาศยามนี้คือต้องเข้าขี้ๆ เขาครับ มันอากาศหนาว
ที่มาอยู่ด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถ้าพี่น้องย่างเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับ
นะครับ พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่าน จงอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทอง ซื้อบัตรซื้อประตูเข้ามาคนละ 120 บาท
ซื้อบัตรซื้อประตูมานะ
ร่ำรวยร้อยเท่า พันเท่า แสนเท่า
พี่น้องย่างเบิ่ง ย่างเลาะเบิ่งร้านค้าร้านขายหน้างานครับพี่น้องครับ
นะครับโดยเฉพาะท่านมงคลพัฒน์สันไตรภพและท่านผู้มีเกียรติที่ยืนอยู่บนเวทีในวันนี้ให้พี่น้องสนุกสนานม่วนๆนะครับส่งท้ายปีเก่าและสวัสดีปีใหม่หน้าเวทีอันทรงเกียรติสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับสวัสดีครับ
ระวังรถระวังรถ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านดร.เอกบอลมโนรัตน์นะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่ของเราเป็นอย่างสูงครับและนะครับ ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับในการดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับจาก
บรรยากาศหน้างานครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้รักษาความปลอดภัยทุกท่านนะครับคณะเรียนเชิญนะครับท่านพันตำรวจโทวรันนนท์จุลนันท์ครับท่านรักษาการผู้กำกับสภ.เมืองจันทร์ครับได้กล่าวพบปะครับขออนุญาตเชิญครับ
ก็ กราบเรียนท่านประธานนะครับท่านที่ปรึกษารองนายกนะครับสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอเมืองจันทร์ ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ นะครับ ก็ขอให้พรให้พี่น้องชาวอำเภอเมืองจันทร์
บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ
ทุกท่าน นะพบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับวันนี้ก็เป็นวันดีที่ ทางบ้านอาลาง ได้จัด มหรสพหมอลำนะครับคณะดังสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวบ้านอาลางชาวอำเภอเมืองจันทร์และพี่น้องใกล้เคียง
เลาะเบื้องร้านเนาะอยู่ได้กินครับพี่น้องบรรยากาศหน้างาน
ทุกๆคน รับชมรับฟังหมอลำด้วยความสุข ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะครับผมขออวยพรณ
คนก็เริ่มมากันแล้วครับ
บัดนี้เป็นต้นไปครับผมกราบขอบคุณครับ
เริ่มมากันแล้วเริ่มมากันแล้ว
ขอบคุณนะครับท่านพันตำรวจโทวรานนท์จุลนันท์ครับรักษาการผู้กำกับสภ.เมืองจันทร์ครับเป็นอย่างสูงครับ ครับ
ม่วนก็เป็นเด็กน้อยนี่แล้วเนี่ย
ครับในลำดับนี้นะครับก็
เล่นเด้งดึงอ่ะเอา
ขอบคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านมงคลพัฒน์สันไตรภพครับที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับขอบคุณท่านดร.เอกอมรมโนรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่ท่านณัฐการมโนรัตน์กำนันตำบลหนองใหญ่
ว่าหนาม่วนครับ มีอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
ท่านอัชราสอนชัยนะครับท่านประธานสภาเทศบาลตำบลหนองใหญ่ท่านผู้ใหญ่ธรณินมโนรัตน์ครับท่านผู้ใหญ่บ้านอาลางท่านผู้ใหญ่บัญญัติพรหมรัตน์นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหนองใหญ่ท่านสุพิษบัวพันธ์ครับท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่
การหน้าประตูทางเข้าครับ มื้อนี้คือบาง
ท่านผู้ใหญ่มนูญงามสิริครับท่านผู้ใหญ่บ้านขวาวท่านผู้ใหญ่สำราญอุดมท่านผู้ใหญ่บ้านเขาอ้นนะครับท่านผู้ใหญ่
หัวหน้ามื้อนี้คือบางแต่คน มันทีโพดเนาะ <laughs> มือฮื้อกับอยู่บ้านโดดนี่ใกล้ๆกันนี่แม่โอ้ย
บัญญัติตัดแก้วครับท่านผู้ใหญ่บ้านโนนดูเป็นอย่างสูงครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับพี่น้องครับพร้อมที่จะเบิ่งหมอลำหรือเปล่าครับ
<laughs> ผู้เอามากจะมันเอามาใกล้กันเนาะวะ
พร้อมบ่ นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับขออนุญาตมอบเวทีนะครับให้กับทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเชิญครับ
ก็ นี่ครับมื้ออื่นก็ไปท่าตูมมื้อฮื้อกลับมานี่
ขอบคุณครับขอบคุณท่านพิธีกรพิธีการนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ภาคมื้อฮื้อก็ไปภูสิงห์อยู่
ขอบคุณท่านมงคลพัฒน์นะครับ
ท่านที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองใหญ่ พี่น้อง ท่านผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับ ทุกๆ หมู่บ้านเลยนะครับ ในเขตตำบลหนองใหญ่นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมาเด้อ
ขอบคุณ
ซอยกัน
ผู้พันเอนะครับ
เพิ่นบ่จ้างเฮาก็บ่ได้เบิ่ง เฮาจ้างหยังก็จ้างบ่ได้
ทีมงานผู้จัดนะครับ ให้ความไว้วางใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้มาส่งมอบความสุขให้กับพี่กับน้องในช่วงปีใหม่
งานผ้าป่า
และก็เป็นการเฉลิมฉลองใบตาตั้งในการ ครับ ในการเฮ็ดวัด วัดศรีอารามรัตนาราม วัดศรีอารามรัตนารามนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงอีกเช่นหนึ่งครับ หันเข้าสู่ความสุข ความสนุกสนาน ความบันเทิง ทางด้านเวทีก็ทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เครื่องดื่ม M150 ร่วมม่วนหน้าฮ้าน สนับสนุนงานปีที่ 2 พร้อมพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ M150 สูตรหอมน้ำผึ้ง
สุเทีย ในราคา สุเทียผมไลฟ์สดบัดนี้ มื้อนี้มันบางคน ผมก็เลยบ่อยาก
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
บางคน คนมันบ่หนา
กะทิสดแท้ 100%
มื้อคืนหลายอยู่นี่ครับ อยู่
อร่อยทั่วไทย
มื้อคืนอยู่หนองฮี
อร่อยไกลทั่วโลก ภูมิใจนำเสนอ อีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจ
อีสานตอนเหนือ
ภายใต้การบริหารงานของ
ผู้
บริหารหนุ่ม
ส่วนมากว่าช่วงมีนาเมษาครับ
กับหมอลำเพลินหมายเลข 1 สาวน้อยเพชรบ้านแพง ภายใต้
มีนาเมษาไปอีสานเหนืออยู่ครับ
สาวน้อย ซอฟต์พาวเวอร์
เอาเริ่มจวดจ้าดแล้วพี่น้องครับ เอาเบิ่งบอลแล้วก็มาเด้อพี่น้องเด้อ คือแม่นเขาเจ้าเบิ่งบอลนัดชิงอยู่ เพิ่นเบิ่งบอลนัดชิงอยู่ว่า บอลครึ่งแรก เบิ่งครึ่งแรกเสมอ 1-1 อยู่ ผมพากันเบิ่งอยู่ข้างหลัง จวดแล้วครับ จวดแล้วพี่น้องครับ จวดจ้าดแล้วครับผม มาครับ มา มา มา
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ ครับ
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ร่วมกับเครื่องดื่ม M150
พนักงาน 120 บาทครับ เด็ก 60 บาทครับ วันนี้ราคามาตรฐาน โซนอีสานเนาะครับ
อร่อยทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก พร้อมด้วยพี่น้องชาวอาราม พี่น้องชาวตำบลหนองใหญ่
จวดแล้วพี่น้อง จวดแล้ว จวดแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ ครับ